สวัสดีจ้าแฟนคลับ ทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อนี่ เด้อพี่น้อง คลิปที่ 2 ของยาย อุ้ย ในที่ 3 แม่นหยังละเฒ่า
มาเก็บผักอีตู่ สวัสดีครับ เทื่อสอง
<laughs> มันจะผักอีตู่ไปเฮ็ดหยัง
ไปแกง
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดหยังกินเฒ่า
แกงเปอะพี่น้อง
เออ เก็บผักอีตู่ในสวน
แต่ตาบ่ได้แกงเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลูกสาวแกง
เก็บผักอีตู่ในสวนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่
ผักอีตู่ตา
ผักอีตู่ดี
ผักอีตู่ตาปลูกไว้ ของยายแม่ล่ะ
เก็บ เห็นบ่ อุ้ย เก็บผักอีตู่อยู่ในสวน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เห็ดนางรักเด้อ
เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ ฝนตก ไผตายไปนำเลื่อยเนาะเจ้าเนาะ
มันหักตัว
เออ หักเอา หักหัก นี่
พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้ว งาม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 
เอาดอกออกก่อนพี่น้อง
เอาดอกออกไว้
แล้วเอาสีเอาแนวมัน
แกงหน่อไม้ แกงเปอะที่สับ ที่สับมาเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
<laughs> งัดทั้งงัดมานั่น งัด
แซ่บๆ เลย
เฮ้ย
อิหยังล่ะ
ผักอิหยังล่ะเจ้านี่
กวาง
ผักกวางตุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาในตาทองกับยายเด้อนี่ ป๊าด ขึ้นเร็วคัก เอามื้อนั้นน้อยๆ มื้อนี้ใหญ่ นี่ ตัวนี้
ชีลาว
ผักชีลาว กับผัก
ต่อมาผักชีจีน
ต่อไปผักชีจีน
ต่อมาใบตะเภา
ต่อมาใบตะเภา ต่อมาคือหยังนั่น ดอกไม้ในสวนกับตาทอง <laughs> ดอกดาวเรือง รุ่งเรืองเด้อเฒ่าเด้อ <laughs> ยายพาเลาะสวนแล้ว แล้วกะสิปะไปเบิ่งเฮ็ดแกงเปอะเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศนี่ มา มา เห็นบ่ ผักยายกำลังจะขึ้นงามๆ กำลังพอแจ่ว ไม่ได้แปะ ลกแจ่วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ อีกมื้อนี้ ถือกระซ้อน สิเป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คน แฟนคลับ นี่จะเอามาแต่ทางไหนนี่ ผักตังสาย
ลูกสาวเขาเอาไปให้อยู่ข้างในพี่น้อง
โอ้ย งามๆ เลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง มาลีไว้
สิปลูกจักหน่อยนี่เองพี่น้อง
แปะ แปะเอานะ
จ้า
จ้า เดี๋ยวจะค่อยรีวิวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตาทองว่าชมสวนแล้วยัง ว่าไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้ววะ สวน เอ้ย มีแต่ของในสวน
เห็นบ่
ปลอดสารพิษเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตะไคร้ก็อยู่ฮิมสวน เอา
ติดใบยานางก่อน
หลังจากไปเก็บผักอีตู่มาแล้ว
หลังจาก
ก็มาตำกระเบือ
ไปเก็บนางรักมาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำกระเบือ
กำลังเด็ดใบยานาง เจ้ายานางเด้อพี่น้องเด้อ
ตำยานางแล้วยายก็สิไป ให้ไปเบิ่งต้มหน่อไม้ นี่ หน่อไม้ ยายสับมา เป็นหน่อจั่งซี้เลยนี่ ต้มแล้วก็แกงเลย แกงเปอะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ ยายสิแกงเปอะใส่
ใส่หยังเขา
อีโปม
โปมยายกลนมามื้อนั้นนะ
ที่หามา ยายก็เลยว่าแช่ตู้เย็น ขั่วแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็สิแกงเปอะ
กินแซ่บๆ ไปเลย
ยายมาแต่หาปลา หาปลาหากบบ่เมื่อย ยายก็ได้เฮ็ดหลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน่อไม้ก็หา
ใครแน่แต่ยาย
เอ้ย ยายมัน
บ่เมื่อย
แต่ทอ
ยายแล้วบ่เมื่อยได้
<laughs> มีสองคลิปสามคลิปก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ คลิปเดียวก็เป็นกำลังใจให้ยาย ยายก็สิหาจนได้คลิปให้ได้เบิ่งแหละ ชีวิตไม่สิ้น เฮาต้องดิ้นกันไป หากินหาอยากไปซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั่นล่ะ แกงขี้หลอกขี้เหล็กไปนั่นล่ะ ตะเบิ่ง
ยายไปไกลบ่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
เฮ็ดกินแต่อยากจั่งซี้ล่ะ
<laughs> หาเลาะๆ แหละๆ แถวเฮือนแถวชาตินี่แหละ
สิเอแน่ก็บ่ได้เอ
เขาไปหาหม่องใดมีแต่
มีตั้งแต่เขาสักธงไว้พี่น้อง
<laughs> เด่นนี่เนาะ
ก็ย่านเจ้าของเพิ่นมาจัดจ้า โอ้ย
<laughs> ทำมาหากินนี่ก็หายากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือถือกระสอนเด้อพี่น้องนี่ บ่คือกินอ่างเนาะพี่น้องเนาะ
อ่างก็บ่มีไผจัก
<laughs>
แต่ก็แซ่บหยังพี่น้อง
แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บเด้อยายเด้อตา แล้วว่า อาศัยลูกสาว ก็ลูกสาวก็ทำงานแหน่ ขับรถก็บ่แข็ง ขับไปไกลบ่เป็น ให้แล่นไปทำงาน ให้แล่นมา พายายไปหา ขับรถไป ขับรถบ่แข็งเนาะ อม
แล้วมันแล้วก็โกยเลยคน
เปื้อแล้วแล้ว เฮ็ดซอยกันเด้อจ้าเด้อ
ถือกล้องมาก็นั่งรัดเอาถือได้
สับ สับหยังเฒ่านั่น
สับปลาทูพี่น้อง
เฮ็ดซอยกันเด้อ
ใส่หัวเดียวก็พอนะพี่น้อง ปลาทู
แซ่บๆ ไปเลย
ใส่เกลือ
โอ้ย เขียงเข้ามาแล่นดีแท้
สับเนื้อของจังสิบ่แล่น สับปลาทูแล่นดีเนาะ
ใส่กระชายค่ะ
กระชายลงไป ไปเอาในสวนเฒ่าเต็มอยู่
มันบ่ทันสูงอยู่พี่น้อง ไว้ก่อน
ผักกวางตุ้งก็หลาย ผักหยังหลายมื้อ
ผักกวางตุ้งลกกินได้เลยพี่น้อง ครับ
กำละ 5 บาท 10 บาทจ้ะ
บ่ขาย บ่ขาย ถ้าแฟนคลับมาเอา ยายบ่ขาย
หวานซื้อมาเลี้ยง
มาเอาสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
10 บาท 10 บาท 20 บาท
ยายไม่ขาย อ่านไว้ถ้าให้พี่ให้น้องกินทุกผู้ทุกคน เรื่องแฟนคลับ คันมาหายาย ไปเอาปลาทู อุ้ย มุนยัง
ปลาทูยังสับอยู่
แล้วก็สิแกงปลาทู มันเนาะจ้ะเนาะ เนาะพี่น้อง ผู้แน่เพิ่นก็มักแกงเปอะ ผู้แน่เพิ่นก็มักซุปหน่อไม้นี่ ผู้แน่เพิ่นก็แจ่วกะปิ นี่ หน่อไม้ข้างสวนยาย ไปสับมาก็เอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้พี่ให้น้องเห็น
แจ่วกะปิ แจ่วส้มตำได้หมด แจ่วป่นได้หมดๆ
แซ่บ
แล้วแต่คน สิถามหาคนแกงเลยเด้อ ถามเพราะว่าหยัง โอ้ย ผู้ใดแกงนี่คือบ่แซ่บแท้ เขาสิว่า
แซ่บๆ อยู่น้องๆ พี่น้อง สีมือไผสีมือมันตั๊ว นี่ ตะไคร้ใส่แล้ว
จ้ะ
ใส่หม้อลงไป คลุก
คลุกก่อนแล้วค่อยไปแกง
คนก่อน อีหยังนี่
ชะอม
ชะอม หรือผักขะ ยานาง แกงเปอะ ยานาง ตาสองสิกินฝีมือลูกสาว
ต้องไป ไปสิไปเอาข้าวขึ้นซอยยายบัดด้วยจ้ะ
ซอยพี่สาว
ซอยพี่สาว ซอยพี่สาว
คันบ่ซอยก็บ่มีคนซอย นาพี่สาวหลาย นายายจั่งบ่มี พี่สาวคนละพ่อละแม่
ลูกพี่ลูกน้อง แม่น
ยายก็เฮ็ดนาเซายายคูณยายบัดกิน เลี้ยงลูกมาตลอด
น้องยายบัดนั่นแหละ เอาน่ะ
เอามาก่อนบ่ ไฟก็ติดแล้วเด้ เอามา
บ่ได้คั้น บ่ได้หยัง ตำเอา ต้องใส่
สุดยอดเลยจ้ะ
ตำแล้วขุ่นดี ยายบ่ได้เอาแต่ยานาง ยายเอาฮอดข้าวตำใส่
ข้าวเบือ เขาเรียกข้าวเบือ
ข้างไฟแล้วก็คน เห็นบ่พี่น้อง ยังอยู่หม้อหนึ่ง ยายแกงครึ่งหนึ่งนี่ ยังครึ่งหนึ่ง นี่เห็นบ่ หน่อไม้ เฮ็ดตัวนี้ยายต้มไว้ ยายก็แบ่งออกแกง นี่ พูดก่อนจึง คนไว้ แล้วเขาเบื่อใหม่ บัวแล้วพี่น้อง น่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้ คือสิหมดห่ออยู่ดอกพี่น้อง
เอาเลย มันน้อยๆเอง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นิดเดียว ใส่ก็ใส่กระซ้อนกระซ้อนเดียว นั่น
แม่น
เห็นบ่ อีโปมเป็นตาน่าแซ่บ แจ๋วแจ๋ว ใส่อีโปมลงไปแล้ว โปม น้อง เห็นบ่ ปาด มาเด้อพี่น้อง มาเอา คนละถ้วยสองถ้วย นี่ หามาต้องเอามาทำกิน
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง
เอาก็เอา
ฮ้อน
เยี่ยมเยี่ยม
พี่น้อง แซ่ แซ่บ
แซ่บแซ่บ เออ นี่ นางรักลงไป คือ
แมงลัก
แมงลัก นางรักก็ได้ <laughs> ผัก ภาษาลาวเฮาเอิ้นผักอีตู่กับผักชะอม
กับผักชะอมนิดนึง หรือผักข่า แถวบ้านเฮาเขาเอิ้น
บ่ คันได้บ่แข็งนี่นะ แซ่บแซ่บเลยเนาะ
พริก
เออ บ่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อมื้อแลง แซ่บๆ ข้าวสวยร้อนๆ ก็ได้ ข้าวเหนียวกระติกหนึ่งนี่มา
โอ้ย เอ้ย โอ้ย ขุนดีพี่น้อง
แซ่บค่ะ สีสันไหม บ่อยากสิพาก
ตักขึ้น ตักขึ้นเบิ่ง ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเบิ่ง นี่ เออ
นี่
แกงหน่อไม้
นี่
โอ้
อีโปม
มีแต่อีโปม
ที่หามาได้เพิ่น
เขาเอิ้นกุ้งกิ้งดิ
เพิ่นแช่ไว้ เพิ่นแช่ช่องฟรีซไว้นี่
แซ่บๆ
หามาไว้แล้วเพิ่นก็แช่ช่องฟรีซ
ยายว่าจะสิเฮ็ดหมก พอดีว่าอยากแกงเปอะใส่ บ่ต้องหมก แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า พอแล้วมันสิ
พอแล้ว ปรุงละ พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ยายตูด คนละถ้วยกับยายบัด แจกพี่แจกน้องเนาะพี่น้องเนาะ มา มาแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ มาเอาในยายคนละถ้วยสองถ้วย <laughs> เอาตัวนี้ให้ยายบัด มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนมาเอา แกงเปอะหน่อไม้
ใส่
อีโปม
อีโปม หรือจีหล่อบ่แม่
เอาไปส่ง ไปส่งยายบัดยายตูด สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำยาย ยายให้เบิ่ง ยายบ่ได้กินอ่างดอก ว่าสิกินกับตาทอง ตาทองก็ขึ้นข้าวให้พี่น้องบ่ทันแล้วอยู่ เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิให้เบิ่งแกงเปอะใส่หน่อไม้เด้อจ้าเด้อ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ มาเด้อพี่น้องแฟนคลับ ยายหลงอื่นมาเอาแกงแซ่บๆ เลย เฮ้ย ยายสิกินนี่ ให้เบิ่งจักคำเบิ่ง สิแซ่บบ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ มา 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 เอานะยายทุกผู้ทุกคน ปลาทอดนำเด้อ ที่ยายได้มานี่ ยายทอดเลย ยายตากแห้งเลยนี่ มา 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 เอานะยาย มา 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 ทุกผู้ทุกคนแฟนคลับ ทั้งในหรือต่างประเทศ แซ่บแซ่บ